สบายดีพี่น้อง พบกันยามกลางคืนนะพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งหลุมเขียดนะพี่น้อง โอ้มากลางเว้นบ่เห็นพี่น้อง อืมเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง เขียดตกแล้วพี่น้อง มื้อนี้อากาศมันจะเอาๆหน่อยนึงเนาะนี่ดิ ตกลงไปเลยดิ ที่ว่าคุ้มนี้ยังจะขึ้นได้อยู่ เมื่อก่อนบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องมันขึ้นได้พี่น้องเลยมาขุดอีก นี่ ก็สิพอได้อีกดอกพี่น้องนี่พอได้กินอยู่ไปจังนี่ ถ้าเฮ็ดหลายๆคุ้มเนาะ ตกลงไปเต้นอย่างเดียวเลย <laughs> เสร็จโจรนะพี่น้องมื้อนี้ เสร็จโจรมื้อนี้นี่ เบิ่งนะพี่น้อง พอได้กินอยู่จัก จะพยายามเบิ่งหลายๆคุ้มพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่ง มันแจ้งกันนะพี่น้อง เต้นลงเด้งลงเด้งลงเด้ง มาพบกับของพี่น้องของลงไว้เลยไปได้ <laughs> โอ้ตัวเต้นเต้นเต้น โอ้ยเสือนอนกินแล้วกันเนี่ยนี่โอ้ยโอ้ยไปแล้วพี่น้องอุ้ย อืม อืมนี่ เขียดนะพี่น้องตัวใหญ่ไปเลย เดี๋ยวมัน จับเลย โอ้เต้นกันยังใหญ่เลย อืมอืมอืม นี่อะไรเถอะ ไข่ไว้เลยไปเลย ไข่งาไปเลย โอ้คมอย่างน้อยวะเนาะโอ้ตายตายเต้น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  จักมันยังมันยาหรือเปล่าเนี่ย เย็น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  อ่าเถอะ อืมเต้นใหญ่เลย เก็บเขียดกันนะพี่น้อง มาเบิ่งเขียดน้ำกัน อืม นี่เลยลุมเขียดนี่ อ่า บ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะมันยามเช้ามัน อันน่ะอากาศมันก็เอ้า มันก็เลย ได้ บ่อยากออกมาได้เขียดเนาะ เขาว่า คือมื้อ สามสี่มื้อหลังมันอากาศเอ้าบัดคุมตื่นมาตื้อตื่นมาแล้ว มันไปเบิดพี่น้องเอ้ย เต้น ไต่ขึ้นนิดนึงมันเต้นไปแล้วนี่ นี่ หักขาหักขากันเด้อพี่น้อง โอ้คักอยู่ นี่ หยุดหยุดหยุดไปทางไหนเลยไปเลย อย่าไปไล่มาพี่น้องเฮาย่างไปแล้วมันก็ เต้นหากินหาหยังตกลงมา มันยังขึ้นได้อยู่ นี่เด้อ คิดกับบ่ใหญ่ไปได้เนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ ผู้ดีเนาะอ้อมใส่ผักขี้สมพี่น้องผักขี้ขม สมขี้ขมเนาะ ไม่ใช่เบิดแล้วบ่นี่นี่นี่อุ๊บเนี่ยเต้นเขาของไว้ตัวน่ะ โอ้ยบ่ทันหาคาฉันเขาของก่อนเลย บ่ได้ได้ต้องหาคาก่อนแล้วเว้ย อืมเดี๋ยวโอ้ตายตายตาย ติดลงเด้ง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  อืม ก็ขี้กล้วยแล้วกันเนี่ยนี่ อ่ มาคนเดียวเลยพี่น้องมันนี่บ่มีมือกล้องเนาะ อืมเดี๋ยวพอจะเต้นจะพอเต้น <laughs> โอ้โห โอ้มันมีหูอยู่ในนี่โอ้ยทำไว้ให้มัน อืม เออจับเขียดนี่ ไป เดี๋ยวป่นนี่ดอกพี่น้องเอ้ยชาวนี่ก็ได้ หรือว่าทอดอันไหน ตากแห้งแล้วมาทอดเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดตากเขียดตากแห้งนะพี่น้อง แต่สองมื้อแล้วมื้อนะมื้อนั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องมามื้อนั้นบ่ได้เอากล้องมานำ เออนี่ อืม บ่ได้ป่นอยู่เด้นี่ เดี๋ยวสิไปไล่มาพี่น้อง เอาไปไล่มันก็ มันก็แล่นตึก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 ไปนำ เดี๋ยวนะ เบิ่งกันยาวๆ จึบจึบจึบอาย อืมเอ้า เต้นตัวน้อย โอ้เฮ้แต่ไป ก็บ่มันง่ายนี่เอาเขียดนี่ก็ได้ อุ้ยตายพี่พี่พี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เดี๋ยวพอเต้นหักขาก่อน อืม แต่เกิดมีสิบคุ้มนี่ห้อยพี่น้องเต็มของแล้วนี่คะแนนนี่ ตัวใหญ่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  ตัวนี้ใหญ่เติบไหมพี่น้อง ใหญ่เติบตัวนี้ มันจะซ่าเดี๋ยว อืม ใช่ ไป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  อืมธรรมดานะเขาสิเฮ็ดแบบเกี้ยงๆนะพี่น้องตะพังมันนี่ อันนี้ยังบ่เฮ็ดถึกชุดเนาะบ่ยังบ่เฮ็ดมาให้เบิ่งตอนกลางคืนแล้วมันยังไต่ออกได้อีกเด้นี่ มันโดดขึ้นมาแล้ว มันจะค่อยตีนมันเหนียวเนาะเขียดนี่ มันยังออกได้อยู่ นี่ อึบอึบอึบ ถือว่าเฮาก็ยังอัน บ่อันนั้นปานใดเนาะมันยังเต้นได้มันเหนียวดินเหนียว ถ้าเฮ็ดแบบสั้นๆแล้วเฮ็ดเป็นเครื่องไปนี่ มันสิขึ้นมาได้เพื่อจะไปใช้แล้ว ใช่บ่นะโอ้พี่ยังกับกาบอยู่ <laughs> เต็มกำเลยพี่น้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งมันแล้วนะ เราสิไปเอาบัดนี้ อึบอึบอึบอืม เสริมใหม่เนาะ ผมเราเขียนนี่ ไม่ใช่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โห โอ้ย อื่นเช้ามาเอาอีกได้คะแนนนี่นะ คันมันเอานี่ยันแต่มัน ลมคันลมมาแล้วมันเขียดผดบ่ออกคันมันอากาศเอามันออกมาหากินนี่ ได้ได้เหรอ บ่ต้องไปหาก้นให้มันเมื่อยเลยเขียดแนวนี้ นี่ ภูมิปัญญาใส่บ้านเฮานี่เฮ็ดเป็นคุมไปเลยนี่ ใช่แล้วไปทางไปเลยตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย ใช่ไปเลย เอาของขึ้นก่อนเนาะ ของขึ้นไว้ก่อนจับเขียดก่อน จับเขียดก่อนนะพี่น้องอึ๊บนี่ ไปทางไปเลยเฮ้ยเขาหูไป หูมันขวัดหูอยู่เว้ยพี่ตัวหนึ่ง อื เต็มกำพี่น้อง ปิดกล่องมาได้เด้อนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคุมใหม่อีกเนาะ คุมแล้วมันจะออกแล้วมันตื้นนะคุม โอ้ ขาเนาะ <coughs> ไปน้องไปเบิ่งตัวใหม่คุมใหม่ เดี๋ยวพี่น้องได้ลายเติบอยู่ <laughs> คุมหนึ่ง พี่น้อง เหือบดินี่ เหือบ อ๋อตัว นี่ก็สิห่างกันประมาณหกเจ็ดเมตรเนาะ คุมหนึ่งคุมหนึ่งเบิ่งคุมนี่ คุมนี่จะ ตื้นอยู่ตัวนี้ มีอยู่ป่ะตัวนี้ โอ้ยมีอยู่เด้อพี่น้องเต้นอยู่ได้นะ เอ้ย ดงเด้งดงเด้งอยู่ อ๋อ พอได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิเบิ่งก่อน <coughs> เก็บก่อน คุมนี่จะตื้นมันเต้นขึ้นเบิดเลยนี่ หรือแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ไปเบิดนี่เดี๋ยวนี้ อุ้ยตายตายบ่ได้บ่ได้มืออื่นมาเฮ็ดใหม่ก่อน หรือแต่ตัวน้อยพี่น้อง โอ้ย เก็บเขียดก่อนเก็บเขียดก่อน อ๋อ โอ้ยเนาะ ฮะเดี๋ยว ยังเต้นอยู่ ของลงไปเลย ก่อนจะของเลยนี่ เต้นดงๆนี่พี่น้องเขียดนะ อืม บทคอนยอนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องไปอย่างนั้นไปใส่นี่ ขุดคุ้มมาโลดเขียดนะครับมันมันลายนี่ มันลงมาโฮมพายเบิดนี่ อันนี้มันตื้นเพราะน้องมันแข็ง เดี๋ยวมือใหม่สิมาเสิร์ฟให้มันใหญ่ๆก่อนเนาะ นี่ก็จำพอได้กินอยู่จำนี่ก็ได้นี่ อืม ดิ จะไปทางไหนบ่เลย เต้นลงเด้งลงเด้งไปเลย อืมลีเลยนี่นี่ กลับไปเลยยัง เห็นเต้นอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคุมที่สามอีกนะพี่น้อง คุมที่สามนี่ อืม อืมเบิ่งก่อน เดี๋ยว อึบอึบอึบ เบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> ป่นได้แล้วใช่ไหมนี่นะ อืม เบิ่งกลางคืนเดี๋ยวพี่น้องหัวโคม อืมก็เนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งคุมที่สาม นี่คุมที่สองเอาเมื่อกี้นี่เนาะ คุมที่สามเนาะ กลางคืน อุ้ยคุมนี่หมดลายเลยพี่น้อง อุ้ยตายแล้วอุ้ยหมดหมดกินมันแหละ เอ้ยตัวนี้พอได้คุมนี่มีหมดเว้ย อืมเสร็จเลยเขียดค่อย หมดตอมเลย หมดตอมเลย แต่พอได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวพี่น้องคลิปนี้สิได้จบบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ยาวเกินไปเลยเนาะอ้าวไผเชือกเอาน้ำไปใส่สูตรนี้พี่น้องลุมลุมดักเขียดได้พ้นแล้วพี่น้องก็มีเขียด ตั้งแต่ว่าสิมีเขียดบ่เท่านั้นเนาะ อ้าว ฝากไว้พี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง